ท่านนะครับเดี๋ยวผมชอบครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิว add on จานอาหารกันได้ ไปดูกันเลย ก็ใน add on นี้นะครับได้มีการเพิ่ม2-3อย่างเข้ามาก็คือ แก้วน้ำนะครับ แล้วก็ถ้วย จานนะครับ ก็ในตอนนี้บล็อกที่สามารถใช้งานได้ก็มีแต่ จานเท่านั้นนะครับ ส่วนแก้วน้ำและ ถ้วยยังไม่สามารถใช้งานได้ ในบล็อกจานนี้นะครับสามารถใส่อาหารจากพวก ปิ้งย่างเนื้อย่างได้อย่างเดียวนะครับ พวกขนมปังและ ธัญพืชสามารถใส่ได้ โดยที่บล็อกจานนะครับสามารถใส่ ไอเทมประเภทเนื้อย่างได้ ชนิดเดียวกันมากสุดอยู่ที่2ชิ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับเราสามารถกินอาหารที่อยู่ในจานได้ ในทันทีด้วยการกดไปที่ จานนะครับ โดยถ้าคุณต้องการดูว่า add on นี้มีอะไรอยู่บ้างให้คุณใช้คำสั่งทับฟังก์ชัน fooddeco นะครับ เมื่อคุณกดใช้งาน มันก็จะให้บล็อกทุกอย่างใน add on นี้มานะครับ ก็ตอนนี้ผมเก็บครับขอจบคลิปนี้แล้ว ขอบคุณครับผม บาย